สองตายาย ออกเดินทางวัน <laughs> วันเสาร์อีกแล้วพี่น้องพรุ่งนี้บ่ได้เดินนะวันนี้เดินทาง นะวันนี้เดินทางไปเยี่ยมแม่ที่ เอ่อโรงพยาบาลนะแม่เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ ไปเยี่ยมวันเสาร์เนาะนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์หิมะมันตก มีอุปสรรคกับเอ่อ การใช้เส้นทางนะ เออก็รถไม่มีปัญหาหรอกกับคนนี่แหละนะคะมันก็จะเป็นตะคริวเนาะนะคะ เราก็เลยไปวันนี้เลยนะคะวันนี้ฝนมันตก ฝนมันตกอากาศเย็นนะคะแล้วก็มีเม็ดน้ำแข็งอะลงมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ค่อยๆขับกันไปนะคะ ขับไปดูแม่นะคะเพราะว่าแก ผลัดกันไปเยี่ยมอะนะคะยายปากับคุณตาก็จะมีเป็นวันอาทิตย์อะเดือนหน้ายายปาก็จะคงจะมีงานแล้วอะ ช่วงเดือนนี้ก็ เออไปได้ก็จะ ก็พยายามไปนะคะแต่พรุ่งนี้คงไม่ได้ไปนะคะเพราะว่า หิมะมันตกนะคะพรุ่งนี้นี่คุณตาบอกหิมะตกนะคะพี่น้องดูหัวยายปาฟูคุณตาก็มาบอกว่าจะไปโรงพยาบาลเลยนะ เออเราไปกันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องแต่งกันมากมายไม่ต้องแต่งแล้วไปอย่างเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะเซอร์ๆนะดูคุณตาก็เซอร์ๆนุ่งเกงเสื้อยืดนะมาซื้อของแล้วเอ๊ะเราเราเลยไปเยี่ยมแม่เลยดีกว่าขี้เกียจกลับเข้าห้องนะคะถ้ากลับเราก็ไม่อยากออกมานะคะถ้าเข้าห้องเราก็ไม่อยากออกพี่น้อง อยากอยู่ในในบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันเย็นออกมาข้างนอกแล้วมันเย็นนะออกมาเจออากาศเย็นแล้วมันก็จะ อะไรอะเป็นตะคริวตะคริวกินแข้งกินขากินน่องนะคะ ทาง เวลาฝนตกเยอะๆไม่อยากมานะคะกลัว แบบอะไรอะดินสไลด์อะไรเงี้ยนะคะมันเป็นเป็นเขาไปหมดอะนะคะ ก็ลำบาก
Ja, schau, es schneit.
ฮะ For was?
Nee,
Wo?
Berg.
อ๋อ หวาน
Heute. Du schau.
เสียที่ Wo?
Ja.
Wo หิมะมันตกบนเขาพี่น้องเขาเลยนะคะแต่มันไกลมากมองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง มันมันไกลอยู่นะคะแต่ว่ามันอยู่บนเขานะคะ มองไม่ค่อยเห็นคุณตาบอกดูดูดูหิมะยายปาบอกดูไหน <laughs> คุณตาบอกบนเขาไงเพราะนั้น เออ เออมันก็มองไม่เห็นหรอกนะคะบนเขามันไกลลิบลับเลยนะคะ